สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่เผยในโทรศัพท์แตงโมมีอะไรบ้างหลังเข้าพบตำรวจไซเบอร์ปมส่งมือถือแตงโมให้บังแจ็คหลังจากที่นางภนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาได้เข้าให้ปากคำที่บชสอทเรียบร้อยแล้วเจ้าตัวได้ออกมาเผยยืนยันไม่ทราบว่าในประเทศไทยมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถกู้โทรศัพท์มือถือได้เพราะก่อนหน้านี้ได้ติดต่อกับบริษัทซึ่งเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือเพื่อให้กู้โทรศัพท์มือถือแล้วแต่ในขณะเดียวกันมีผู้สื่อข่าวสำนักข่าวหนึ่งแนะนำให้รับโทรศัพท์ของบังแจ็คที่ก่อนหน้านี้พยายามติดต่อมาตลอดจนตนตัดสินใจพูดคุยกับบังแจ็คซึ่งอ้างว่าทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือทุกอย่างโดยมีผู้มาสารภาพกับบังแจ็คว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือทั้งหมดเป็นเช่นไรจึงทำให้ตัดสินใจส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็คส่วนการที่บังแจ็คอ้างว่าได้โอนเงิน สามแสน บาทให้นั้นไม่ได้เป็นการจ่ายค่าโทรศัพท์แต่เป็นการโอนเงินระหว่างประเทศผ่านเวสเทิร์นยูเนียนให้กับพยานคนหนึ่งในคดีที่ได้มาเล่าความจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทราบแต่ไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดว่าเป็นใครนางภนิดายังยอมรับว่าบังแจ็คบอกว่ามีการสำรองข้อมูลโทรศัพท์ของแตงโมไว้แล้วและยืนยันว่าจะส่งโทรศัพท์มือถือคืนกลับมาให้โดยในโทรศัพท์มือถือไม่มีภาพอะไรที่ไม่ดีไม่มีอะไรที่น่าเกลียดมีแต่รูปแมวรูปที่ถ่ายเล่นๆถ่ายน้องถ่ายวิดีโอหรือข้อมูลที่ไม่เหมาะสมจึงไม่กังวลในประเด็นนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ